เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Isuzu D-Max คันนี้ก็มีล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Isuzu D-Max คันนี้นะคะก็จะมีล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวกรองแอร์ใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 8 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 21 องศานะคะ ลงมาที่ 7 นะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ ด้านค่าการทำงานต่างๆนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ค่าความร้อนก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 7 องศา ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 22 องศานะคะ เราเดินเบาจอด test กันกลางแดดเลยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 151939 นะคะ หรือ 151,939 กิโลเมตรนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ สภาพน้ำที่ออกมานะคะ ก็ค่อนข้างดำเลยนะคะ รถ Isuzu D-Max นะคะ เข้ามาล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 151939 นะคะ หรือ 151,939 กิโลเมตรนะคะ สภาพตู้แอร์ของรถ Isuzu D-Max นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดกันนะคะ ล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดนะคะ ของรถ Isuzu D-Max นะคะ
โอเค น้ำลงดี
น้ำลงดีนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์หลังจากที่เรา ล้างแบบไม่ถอดหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่เราล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะฉีดโฟมฆ่าเชื้อภายในตู้แอร์ให้นะคะ นี่นะคะเราก็จะฉีดโฟมฆ่าเชื้อภายในตู้แอร์ให้นะคะ ล้างทำความสะอาดเปลือกโบเวอร์ให้นะคะ
เราเอานั่นไปใส่
หลังจากที่เราล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้นะคะ รถ Isuzu D-Max นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตัวกรองแอร์อีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของตัวกรองแอร์เก่านะคะ ที่ฝุ่นก็ค่อนข้างอุดตันแล้วนะคะ ในส่วนของตัวใหม่นะคะ เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ ตัวกรองแอร์ใหม่นะคะ เราก็จะเขียนเลขไมล์ที่เปลี่ยนแล้วก็วันที่ที่เปลี่ยนให้นะคะ รถ Isuzu D-Max นะคะ จัดการเปลี่ยนตัวกรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวกรองแอร์ที่เปลี่ยนนะคะ เราก็จะเขียนเลขไมล์ที่เปลี่ยนแล้วก็วันที่ที่เปลี่ยนให้นะคะ เพื่อว่าที่เราเปลี่ยนครั้งต่อไปนะคะ เราจะได้รู้นะคะว่าเปลี่ยนไปครั้งล่าสุดคือเมื่อไหร่นะคะ จัดการปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ